สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรัก และการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ยังไงก็เราจะต้องปรับพลังงานอารมณ์กันให้ดีนะ จะได้รับความสุขแล้วนะอ่ะปีใหม่เทศกาลใหม่ๆเข้ามานะคะ เหมือนเดิมนะแจงอ่านให้ก่อนก็เริ่มต้น 1 เดือนนะคะ เพื่อที่ใครเป็นชาวมังกรมาฟังจะได้เตรียมตัวได้ว่าหลังจากนี้น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ วันที่ 21 นะคะพฤศจิกายนดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศี ธนูซึ่งเป็นเรือนที่ 12 ของคุณนะคะ ต้องบอกว่าจันเข้าใจว่ามังกรหลายคนน่าจะปล่อยวางมากขึ้น แต่คุณเองอาจจะอยู่กับตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้เหมือนกัน เก็บเนื้อเก็บตัวอ่านหนังสือทำการบ้านทำวิจัย เรียนอะไรบางอย่าง หรือว่าทำงานที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่ได้เอาชิ้นงานนะคะออกสู่ที่สาธารณะนะคะ เหมือนจังว่าคุณจะปลงมากขึ้นอะเวลาคนที่พูดถึงธนูแล้วดาวอาทิตย์คือดาวตัวตนเนี่ยไปอยู่ในราศีธนู มันจะเป็นการลักษณะที่คุณนะคะ จะปล่อยวาง มองดูว่าคุณดูมีอารมณ์ที่ดีขึ้น แต่คุณก็อาจจะไม่ได้สุงสิงกับใครมากขึ้น ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ บางคนอาจจะวางแผนในการท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะวางแผนในการศึกษาทำอะไรที่เพิ่มระดับความรู้ขึ้นคุณของคุณขึ้นไปก็ได้เหมือนกันนะคะ น่าจะอ่านหนังสืออยู่หรือว่าทำอะไรที่เตรียมแผนเตรียมพร้อมอะค่ะมากกว่าเดิมได้นะคะ Higher Education เนาะ 21 เดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศี พิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่ 11 ของคุณ ความรักของคุณถ้าจะได้เจอเนี่ยมีโอกาสมาเจอจาก connection เพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้ได้ รวมไปถึงการเงินของคุณยิ่งวงสังคมคุณขยายมากขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะสร้างงานสร้างเงินขึ้นได้นะคะ หรือบางคนเป้าหมายชีวิตระยะไกลของคุณนะคะ คุณเริ่มชัดแล้วว่าคุณจะทำยังไงจะเอายังไงดีต่อจากนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการเงินและความรักใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในย้ายเข้ามาเรือน 11 แต่มันอยู่ในราศีพิจิก บางทีอ่ะต้องระวังความคิดของคุณนิดนึงนะ บางคนอาจจะทำอะไรที่มัน ดูซับซ้อนหรือว่าทำอะไรที่เป็นเบื้องหลัง เป็นทำอะไรที่ ไปแอบทำอ่ะ ไอเดียความคิดเนี่ยไปแอบทำเอาไอเดียคนอื่นมาทำแบบเนี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์นะคะทำมุมตรงข้ามกับยูเรนัสนะคะ เวลาที่มันเป็นมุมตรงข้ามกันเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันมีทั้งผลักแล้วก็ทั้งดูดนะคะ บางทีในเรื่องของความรักการเงินน่ะคุณอาจได้พบ แบบปุบปับกระทันหัน เจอแล้วชอบเลย แต่เนื่องจากมันเป็นเล็งกันแบบนี้ บางทีมามาไปไปก็ได้ในความสัมพันธ์ หรือจะพูดว่าการเงินเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะไปโรงเรียนไปทำกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรกของคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วเงินก็หายไปอย่างรวดเร็ว เงินเข้าออกได้อย่างรวดเร็วก็ได้เหมือนกัน บางทีในเรื่องความรักการเงินนะคะ คุณจะมีแผนการอะไรที่มันเกิดขึ้น แบบคุณแบบผิดแผนนะคะ ไม่คาดฝันว่าจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นแบบนี้แบบก็ได้เหมือนกันนะคะ 28 เดือนพฤศจิกายนเนปจูนเดินนำหน้าแล้วที่ผ่านมานะหลายคนเนี่ยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานนะคะ รวมไปถึงพี่น้องเพื่อนบ้าน การเดินทางระยะใกล้การเรียนต่อเนี่ย ตอนที่เนปจูนเดินถอยหลังอ่ะคุณจะชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ พอเวลาที่เนปจูนเดินนำหน้าแล้วอ่ะการใช้จินตนาการสร้างสรรค์หรือการเห็นอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะกลับมา บางคนจะ จินตนาการเก่งว่าเฮ้ยฉันจะไปทิศทางนี้ฉันจะทำยังไงฉันจะเอายังไงต่อไปคือเนปจูนกลับมาในเรือนตัวเองเนาะบางทีถ้าคุณอะลองแปลงเอาความคลุมเครือของเนปจูนอะกลายเป็นความหมายในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่น healing เยียวยาคนอื่นแบบเนี้ยจะทำได้ดีมากหรือบางคนอาจจะต้องไปสอนให้ความรู้คนนะคะ กับการ healing คนแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันที่พูดไปข้างต้นเนี่ยเนื่องจากดาวดวงหนึ่งมันมีหลายความหมายเพราะฉะนั้นคุณจะแบบเฮ้ยดาวแบบนี้ไปอย่างนี้มันไม่ได้มันต้องแบบจับคู่กันนะคะ ลองหัดจับคู่กันนะคะทีนี้ต่อกัน30 เดือน พฤศจิกายนนะคะ Full Moon Lunar Eclipse นะคะเกิดขึ้นใน Gemini นะคะในราศีเมถุนซึ่งเขาจะอยู่ในเรือนที่ 6 ของคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยเกิด completion Full Moon นะคะ Full Moon เกิดขึ้นตอนที่ดาวอาทิตย์นะกับดาวจันทร์เนี่ยมันทำตรงข้ามกันแล้วดาวโลกเนี่ยตรงกลางใช่ป่ะทีเนี้ยคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยดาวดวงจันทร์เนี่ยมันเต็มเลยนะแต่มันเป็น eclipse เกิดขึ้นด้วยใช่ไหม เวลาของการที่จบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆได้แล้วนะคะงานที่ทำการสะสาง การคุยเรื่องงานกับพี่น้องกับเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าการเดินทางที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับบางคนมี business trip เกิดขึ้นได้นะ มันเหมือนเป็นการจบสิ่งนั้นนะคะแล้วก็เป็นเขาบอกว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักที่คุณจะเริ่มต้นใหม่อะไรแบบจริงจังแต่มันมีโอกาสสูงที่คุณจะจบโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณทำค้างคาเอาไว้นะคะ ถ้าสิ่งนั้นทำกับคนรู้จักเก่าๆ หรือว่าทำกับเพื่อน ทำกับพี่น้องแบบนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนก็ได้เหมือนกัน วันที่ 1 เดือนธันวาคมนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ก็อยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณ เป็นการต้องระวังความเครียดนิดนึงเนาะ บางคนเก็บกดซึมเศร้า ทำอะไรเบื้องหลังแบบนี้ อยู่กับตัวเองเยอะ แต่ว่าขอให้ทำความเข้าใจตัวเองนะคะ เยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการใช้เวลาไปเรียนอะไรให้มันลึกซึ้งเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยค่ะ มันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จากการย้ายนะคะ จากธาตุน้ำมาธาตุลม ธาตุไฟขอโทษทีนะคะ มันจะนำพามาซึ่งการค้นพบอะไรใหม่ๆ
And we all, I mean,
จากการใช้เซนส์ ตอนนี้คุณจะหันมามองว่า
they have this, they're so different, but they have
สิ่งนี้ คุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จ มันทำแล้วมันเห็นผลได้จริง คุณจะเชื่อหลักความคิดหรือหลักการเรียนของคุณแบบสไตล์ที่
Kids with and they're all off the same
คุณรู้สึกว่าคุณเคยทำมาก่อนแล้วมันประสบความสำเร็จนะคะ วันที่ 5 เดือนธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยทรายกับเนปจูนนะคะ ศุกร์
Especially
ทรายเนปจูนนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องการเงินนะคะ กับในเรื่องของคอร์สสั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะ มันเป็นมุมที่ดีนะคะ เหมือนเป็นการใช้บางคนได้เงินจากในเรื่องของการ healing เยียวยาดูดวงนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ หรือบางคนเนี่ยค่ะ อาจจะเหมือนมีพบรักนะคะ ที่มันค่อนข้างโรแมนติกมากจากเพื่อนๆ จากการพูดคุยแล้วมีความรู้สึกโรแมนติกเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้เหมือนกัน วันที่ 9 เดือน ธันวาคม ดาวอาทิตย์นะคะ ฉากกับเนปจูน อาทิตย์กับเนปจูนฉากกันนะคะ ต้องบอกว่าบางคนนะคะ มันอาจจะมีภาวะโดนหลอกโดนโกง อันนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะ หรือว่าหลง
Website
ต่างๆนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มันเป็นมุมที่เกิดขึ้นปีละครั้งนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนกับมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เลยเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเองเยอะๆก็ได้เหมือนกัน 10 เดือนธันวาคมนะคะ อาทิตย์ทรายกับอังคาร อาทิตย์ทรายกับอังคารก็เป็นมุมที่ คือช่วงนี้คุณทำอะไรเบื้องหลัง แต่คุณสามารถที่จะ สร้างงานนั้นน่ะได้ชัดเจนมากขึ้น เวลาอาทิตย์มาทรายอังคารเนี่ยจะบอกว่างาน ที่ต้องออกแรงที่ต้องทำกับคนในครอบครัวก็ดีนะคะ หรือว่าการที่คุณไปสำรวจเรื่องราวที่มันเป็นปมเป็นจิตใจของคุณว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงสิ่งนี้มาจากไหน การค้นหาตัวเองที่มันมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยก็ได้นะคะ แล้วก็ 13 เดือนธันวาคม ดาวพุธนะคะ ฉาก
That's the metaphor and the reason I'm sharing the story.
กับ เนปจูนนะคะ ต้องระวังอะเนปจูนกับพุธฉากกันบางทีการสื่อสารต่างๆ คุณจะเพ้อฝัน คุณจะหลงได้เป็นพิเศษอะค่ะ ต้องระวังการโดนหลอกให้เยอะๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ 14 ธันวาคม New Moon Solar Eclipse นะคะ
And calm,
เกิดขึ้นใน
we can't
ราศีธนูนะคะ
honestly like
ก็ของคุณเองมันจะอยู่ในเดือน 12 เป็นจังหวะที่จังว่าบางคนทำงานเบื้องหลัง
sorry, I
มีโอกาส เพราะมันเป็น New Moon มันเป็นเดือนดับใช่ไหม มันเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ใช่เรื่องช่วง ใช้คำว่าไง มันต้องเปลี่ยนใหม่แหละ แต่ไม่อยากให้จะเริ่มต้นทำอะไรที่มันสำคัญมากขนาดนั้น อยากให้เก็บข้อมูลสะสมประสบการณ์ไปก่อนนะคะ แต่เข้าใจว่าคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของคุณนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นสิ่งที่คุณแสดงออกให้คนอื่นเห็นนะคะ มันเกิดขึ้นใน New Moon Solar Eclipse แบบนี้ คือจะบอกว่า คุณนะคะ มีโอกาสที่จะ
And everyone
launch งานใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ แต่ว่าไม่อยากให้เปิดตัวเลยแบบ
stress.
โฉงฉางดังทีเดียวอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้น ควรจะต้องรอเวลานิดนึง แต่มันมีการได้เริ่มทำอะไรบางอย่าง เปลี่ยนตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นมีนะคะ 15 เดือนธันวาคม ดาวศุกร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะ อันนี้ระวังเรื่องการเงินความรัก เป็นความรักแบบแอบๆ หรือว่าการเงินแบบแอบๆ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ วันที่ 15 เดือนธันวาคม ไครอนก็เดินนำหน้าแล้ว ไครอนมันจะไปอยู่ในเรื่องของการ healing เยียวยาจิตใจนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องครอบครัวนะคะ ที่ผ่านมาจังหวะเวลาไปสะสางนะคะ ตอนนี้คุณ
When you go home and this is
มันเหมือนกับฟื้นไข้แล้ว
do you have space left?
รู้แล้วว่าจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ 16 เดือนธันวาคม ดาวเสาร์นะคะ
Were you able to sort of out your hair or
ย้ายเข้าสู่ ราศีกุมนะคะ
go
เวลาที่มัน เปลี่ยน
take over break?
เรือนเปลี่ยนราศีนะคะ
It was all
เสาร์เนี่ยอยู่ในราศีสีมังกรเนี่ยมาเกือบ 3 ปีแล้วนะ
yeah,
ทีนี้เวลาจาก
first.
การย้ายเนี่ยจากธาตุดินเป็นธาตุลมอะค่ะ ไปสู่ราศีกุมนะคะ มันค่อนข้างมีอิทธิพลสำคัญเหมือนกันนะ ลองสังเกตตัวเองดูว่าเกิดอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าที่ผ่านมาถ้าชาวมังกรทั้งหลายมีความทุกข์ใจหนักหน่วงเป็นพิเศษ จากนี้ไปเดี๋ยวเสาร์มันจะย้ายมาอยู่ในราศีกุม
Instead of making it about you or
นะคะ หรือเรื่องการเงินนะคะ จากนี้ไปอีก 3 ปีนะคะ แจงอยากให้คุณระมัดระวังนะคะ การใช้จ่ายการเงินนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ หรือแม้แต่เรื่องรถรานะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ระบบไฟ ระบบเครื่องยนต์นะคะ ในรถนะคะ หรือแม้แต่การให้คุณค่าของตัวคุณเองนะคะ ใครจะมองคุณยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณให้คุณค่าตัวคุณเองเนี่ย คุณมั่นใจเนี่ย ทำเลย เอาเลยสู้นะคะ แจงเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลา
You accept it,
คือก่อนหน้านี้ 2-3 เดือนที่แล้วอะตอนที่เสามาแตะกุมใช่ป่ะ
you
แล้วมันเดินถอยหลัง แล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเดิมปัญหาเดิมเนี่ยมันจะ repeat มันจะทำซ้ำนะคะ แล้วก็ส่งผลสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ บางคนเนี่ยถ้าทำอะไรที่เป็นลักษณะแบบ เหมือนกับ
When you're letting go, you're accepting
แบบ ตามแบบประเพณีต่างๆ old school นะคะ โรงเรียนเก่าๆ ตามยุคสมัยเก่าๆเนี่ย บางทีมันจะต้องโดนกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ 19 เดือน ธันวาคม พฤหัสก็ย้ายมุมเหมือนกันนะคะ พฤหัสย้ายมาอยู่ในราศีกุมเหมือนกันเรือนที่2ของคุณ คือดูจะย้อนแย้งนะ ดาวอุปสรรคเข้ามาเรื่องการเงิน พฤหัสก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องการเงิน แจงจะมองอย่างนี้ค่ะ แจงมองว่ามันมีภาระกดดันของคุณเกิดขึ้น หรือการโดนกดให้ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ แต่พฤหัสเข้ามาก็คือมาบอกถึงโอกาส ความน่าจะเป็นความโชคดีนะคะ แสดงว่าเรื่องการสร้างเงินของคุณนะ คุณจะรู้สึกถึงความกดดันค่อนข้างจะเยอะ แต่อย่างไรเสียพฤหัสเข้ามาเนี่ยโอกาสดีๆเนี่ยในชีวิตเข้ามาแบบดีมาก ขยับขยายเติบโตคือดีมากๆเลยนะคะ
Saying is that
ก็เลยมองว่าถ้าเป็นช่วง 2000 จากนี้ไปจนถึง 2021 อะค่ะ มียังไงมีเงินเข้า แต่ว่าเงินที่เป็นภาวะหมุนน่ะก็ยังมีนะคะ แล้วมันจะอยู่ต่อ 2022 2023 ไง แต่พอ 2022 2023 เนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยมันจะไปที่อื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปมังกรเนี่ยวางแผนเรื่องการเงินดีๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ขอจบไว้ในส่วนนี้ก่อนในเรื่องของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ของชาวมังกรด้วยเนาะ คือแจง พอยิ่งเรียนโหราศาสตร์ลึกเข้าไปอะค่ะ แจงจะมองว่าจริงๆแล้วอะ ดวงของคนเราอะค่ะกำหนดได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ แผนที่ชีวิตก็คือแผนที่ชีวิตนะ แต่ว่าทุกอย่างสิ่งอะเราเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะ ใช้ชีวิตได้นะคะ แล้วอย่าลืมว่าดาวดาวหนึ่งมันก็มีหลายความหมาย เพราะฉะนั้นเหมือนบางคนอะบางทีราหูเข้าไม่ออกจากบ้านอย่างเงี้ยแจงมองว่าคือชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไป เพียงแต่คุณอะจะรับเอาสิ่งไหนเข้ามา หรือว่าทำอย่างไรระมัดระวังสิ่งไหนให้มันมากขึ้นแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ แล้วก็ความหนักใจความทุกข์ใจของชาวมังกรจังว่ามันน่าจะคลี่คลายขึ้นไปมากๆอันนี้เดอะซันก็เข้ามา แล้วนะคะ ถึงแม้บางคนจะมีความเครียดรู้สึกดูมีการแข่งขัน รู้สึกเสียสละ รู้สึก ถึงความลังเลใจนะคะ มันเป็นเหมือนคู่กรรมเข้ามานะคะ แล้วก็ มีภาวะความเครียดเกิดขึ้นเยอะนะคะที่ผ่านมาเนอะอาจจะแบบหาทางออกไม่ได้ไม่รู้ทำยังไงดีรู้สึกถึงการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็มีทางเลือกเกิดขึ้นจะเอายังไงจะไปทางไหนต่อดีความรักครั้งนี้ฉันจะไปต่อดีไหมฉันอยู่แล้วฉันก็เศร้าใจเหลือเกินแต่ดูมันผูกติดมามันไปต่อไม่ได้อยู่ต่อแล้วก็เหนื่อยใจแล้วก็รู้สึกอุปสรรคเกิดขึ้นเงินมันก็ดีอะนะเพียงแต่ว่ามันรู้สึกมีความไม่สบายใจแต่ว่าใจเย็นๆนะเพราะเห็นไหมว่า The Sun มันเข้ามาขนาบข้าง ความแผ่ขยายในเรื่องของโอกาสความสำเร็จของคุณมีคุณต้องสู้คุณต้องพยายามนะคะคุณถึงจะสำเร็จได้นะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการงานนะคะตรงนี้มีโอกาสมีทางเลือกเมื่อก่อนก็อาจจะมีการแชร์มีหุ้นส่วนต่างๆเกิดขึ้นเหมือนเป็นคนที่ต้องมาเจอทำภารกิจร่วมกันแล้วก็แยกย้ายจากกันไปมันมีเรื่องเข้ามาให้ไม่สบายใจเงินก็ดีโอกาสนี้มันดีมากเลยนะแต่มันมีภาวะที่แบบไม่พร้อมหรือความรู้สึกแข่งขันหรือรู้สึกถึงการเสียหน้าการรู้สึกแบบเหมือนกับ ขัดกันอยู่อะค่ะสุดท้ายเนี่ย มันเหมือนต้องปล่อยไปอะแจงมองอย่างนี้นะแล้วก็ไพ่จบเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการที่ ก็ยังตกลงกันได้อยู่นะถ้าตามชาร์ตนะ3ถ้วยแล้วก็3เหรียญเกิดขึ้นบางทีสิ่งที่ทำเนี่ยค่ะ มันมีโอกาสที่จะ แก้ไขได้นะแก้ไขได้ปรับตัวเปลี่ยนแปลงได้ใครที่ถามถึงในเรื่องของการงานแจงมองว่าโอกาสในเรื่องของการงานคุณดีนะเพียงแต่ว่ามันมีความเครียดค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็จริงๆ เหมือนเป็นจังหวะ คือจริงๆอ่ะเสามันจะย้ายไปเรื่องการเงินอ่ะหลังจากนี้ต้องระวังเรื่องการเงินหน่อยถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณหาเงินได้เยอะแต่มันมีไพ่6เหรียญเกิดขึ้นก็คือค่อนข้างจะเหนื่อยใจอ่ะเดี๋ยวแจงขอเปิดไพ่แบบ ของไพ่โหราศาสตร์นิดนึงนะคะ3ใบ Fire Elements นะคะ Design เอาทำอะไรก็ทำตามที่คุณต้องการเลยค่ะตอนนี้นะคะเป็นจังหวะ ธาตุไฟเกิดขึ้นในการตัดสินใจ Uranus นะคะ Genius นะคะก็คือคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วค่ะ ทำได้ Nine House นะคะ Faith นะคะก็คือในเรื่องของการทำงานของคุณหรือว่าการเรียนหรือว่าการ ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับเรือนที่9เรือนของโชคชะตาเรือนของการหาแบบ soul searching เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้การสอนต่างๆนะคะตรงนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะทีนี้ถ้าถามแต่ละใบในเรื่องของการงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง1ใบค่ะ Beloved One นะคะ I'm helping you with your spiritual soulmate relationship นะคะก็เขามาช่วยให้คุณได้มี partner ที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะตรงนี้ถ้าทำอะไรถ้ามีโอกาสมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณจะดีมากๆนะคะการเงินนะคะ clear your space get rid of clutter clear the energy around you and use feng shui นะคะ มันต้อง เคลียร์พลังงานลบๆอะค่ะ อะไรที่รู้สึกไม่ดี รู้สึกกดดัน รู้สึกเครียด พักผ่อนไม่พอเนี่ยค่ะ ปล่อยออกนะคะ เพราะทุกอย่างสิ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็การเดินการสุขภาพนะคะตรงนี้
Yeah, it is, but I'm just saying I'm not a socialist.
สุขภาพ
I don't believe in socialism. I'm just saying
Clairaudience นะคะ Notice the loving guidance you hear inside your mind
what happens now when you look at socialism in America,
or from other people ให้สังเกตนะคะ
yeah,
สิ่งที่คุณได้ยินอยู่ในหัวคุณเนี่ยมาจากคนอื่น
out there.
บางทีการสุขภาพคุณบางทีตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณโอเค แต่บางทีคนอื่นเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยเธอแบบน้ำหนักลด เธอนอนไม่พอแล้วไหม เธอต้องพักผ่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ เพราะนั้นบางทีเราต้องฟังเสียงจากคนอื่น ตรงนี้มันเป็นไพ่นอนไม่หลับเกิดขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็ การเรียนนะคะ ได้ไพ่ creative writing ก็ make time to write down your thought in a journal or pen or article or book เขียนหนังสือค่ะ ทำ article นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ งานเขียนของคุณจะดีมากช่วงเวลานี้ แล้วก็ความรักจันขอขยับนิดนึง ความรักนะคะ you are safe I'm protecting you against lower energies and guarding you your loved one and home ก็คือความรักของคุณนะคะ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณนับถืออยู่นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่ามันบอกว่าเขาปกป้องคุณจากพลังงานอะไรที่มันต่ำนะคะ แล้วก็ เหมือนกับให้คุณได้เจอคนที่ใช่จริงๆ ที่ผ่านมาบางคนไม่สบายใจเสียใจนะคะ มีทางเลือกเข้ามา option เข้ามาแต่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ ลองดูคนที่เป็นกรกฎ คนที่เป็น สิงห์หรือว่าธาตุดินก็กันพฤษภมังกร เจอจากการทำงาน เจอจากเพื่อนๆก็ได้นะคะ ตอนนี้อยากให้ลองเปิดใจ อยากให้ลองคุย เพราะว่าไพ่มันเป็นไพ่แบบ เฮ้ย คุณปลอดภัยนะ คุณรักได้นะ อย่าแบบว่าปิดตัวซะอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ อยากให้ลองเปิดใจมากกว่านะคะ ถ้าตามจากหน้าชาร์ตนะคะ แล้วก็ไพ่เป็นไพ่ healing heart ก็คือ เยียวยาแผลใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ seduction ก็อ่อยบ้างก็ได้นะคะ ตรงนี้บางคนบางกรหลายคนเนี่ย เท่าที่มองจากสถิติตัวเองที่ดูอะค่ะ อ่อยไม่ค่อยเป็นอะต้องหัดอะ มันเหมือนกับมีความสุขุมไง มากเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องหัดนิดนึง X นะคะ ก็ break up นะคะ ต้องแยกขาดกับคนเก่าให้ได้จบก่อนนะคะ healthy choice ก็คือเลือกคนที่คุณคิดว่าคุณอยู่ด้วยแล้วสุขภาพจิตดีนะคะ สุขภาพใจดี แล้วก็ abundance ให้เชื่อเสมอว่ามันมีเยอะมาแยะมากมาย คนที่จะเข้ามาในชีวิต อย่าคิดว่าแบบไม่มีแล้วแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ แล้วก็ ให้มองความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่คุณอยู่กับใครอะค่ะ เขาสะท้อนความเป็นตัวคุณนะคะเสมอนะ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก เนี่ยค่ะใครที่เข้ามาชีวิตคุณอ่ะบางที
Yeah, I think time
จบอย่างไร
the
มันจะสะท้อน
so I think
พฤติกรรมของคุณเอง บางคนน่ะ เวลาคบกับคนหนึ่งอ่ะเขา ราบรื่นไม่มีปัญหาเรื่องความ insecure เลย แต่พอมาคบกับคุณ หรือ ว่าต่างคนต่างดึงเอาส่วนที่แย่ที่สุดของกันและกันขึ้นมาแบบนี้ก็ได้
Yeah, I think yeah, what
เพราะฉะนั้น
for us.
อย่าบางทีในความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่เนาะอย่าโทษแต่คนอื่นนะคะ ต้องดูตัวเองด้วย เพราะว่าบางทีเรามาอยู่กับเขาเนี่ยกลายเป็นเราต้องทำนิสัยแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกชาวมังกรนะคะ เยียวยาใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ หัดอ่อยบ้าง ตัดคนเก่าๆไปไม่ดีแบบไม่ดีไม่ชัดก็ตัดไปสักทีนึงนะคะ เลือกคนที่เขาทำให้เรารู้สึกสุขภาพจิตดี ที่เคยบอกไปแล้วว่า ใครที่ทำให้เราต้องมากินยา ใครที่ทำให้เราต้องมาปวดหัวแบบนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะมันยังมีคนอีกเยอะแยะมากมาย แล้วอย่าลืมว่า
Across the street on the other side
เฝ้าสังเกตตัวเองด้วย เพราะว่าคนที่เราอยู่ด้วยจริงๆอ่ะเขาสะท้อนความเป็นเราออกมานะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะทุกคน ขอบพระคุณมากค่ะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แจงหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ